ตัวนี้ครับตัวปัดด้าม รุ่นเล็กปัดด้ามรุ่นเล็กนะครับ มีสวิตช์เท้าหรือว่าจะหมุนติดตลอดเวลาก็ได้ครับมาพร้อมตัว ฐานลูกล้อไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับหนา สิบมิลครับสิบมิลทุกชิ้นนะครับ หนามาก ผมจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ เริ่มแรกคือเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นี้นะครับ ถ้าเราต้องการติดตลอดเวลาให้ผลักขึ้น นี่ครับติดตลอดเวลา หรือถ้าเราต้องการแบบว่า ใช้สวิตช์เท้า หยุดเมื่อไหร่ก็ได้เราอยากปล่อยเพื่อจะดูว่า คันมัน ทรงได้หรือยัง นะครับ ใช้สวิตช์เท้าก็ได้ครับปรับขึ้นก็ติดตลอดเวลา การใช้งานง่ายครับตัวนี้ อะไหล่มอเตอร์ อะไหล่อุปกรณ์ทุกชิ้นมีหมดนะครับ มอเตอร์ถ้าเสียสามารถสั่งแล้วไปเปลี่ยนเองได้นะครับ มีปลั๊กถอด ปลั๊กถอดคลายคลายน็อตก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลย ผมจะมา พูดถึงตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวพูดง่าย oversize กับรางเลย เราใช้รางอลูมิเนียมตัวนี้ใช้รางอลูมิเนียมนะครับ ที่ใช้กับ แท่นเคลือบปกติใช้ได้เลย นะแต่ว่าตัวตัวตัวนี้จะ oversize ออกมาหน่อยนึง สามารถ ปรับขึ้นลงได้ ลงได้นะครับตรงนี้จะตับเกียร์ไว้เพราะว่าเวลาเราขันน็อตเนี่ยมันจะแน่นทันทีไม่น็อตไม่ตามนะทั้งตัวทั้งบนทั้งล่างตัวล็อกด้วย อ่าลูกล้อเราจะเป็นลูกปืนซีลจะเป็นยางไฮดรอลิกซีลไฮดรอลิก ปรับขึ้นลงได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็อ่าหนาสิบมิล อะคริลิกหนาสิบมิลทุกชิ้นสิบมิล เราจะมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง สองหรือว่าสาม แล้วแต่ คันสั้นหรือคันยาว ตัวนี้จะเป็นหัวกึ่ง ที่ค่อนข้างเที่ยงตรงมาก แต่เราจะมีหัวเป็นเป็นหัวพลาสติก จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งหัวพลาสติกเผื่อใครงบน้อยแต่ ถ้าจะปัดจริงๆก็ พอได้แต่ไม่ค่อยตรง โอเคครับผมขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ